กินเต็มอีกแล้วครับเมื่อวานที่กัปตันให้ไว้ทางหน้าช่องจากทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหกินกันไปเต็มๆต้อนรับนะครับกุนซือใหม่อย่างทางด้านรุดฟานนิสเทรอยนะครับบอกแล้วนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยน่าสนใจนะครับเอาละครับพร้อมบวกกันอย่างต่อเนื่องวันนี้โปรแกรมฟุตบอลที่กัปตันดูอยู่ตอนนี้เยอะมากครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์วันนี้และคู่บิ๊กแมตช์ครับวันนี้อาร์เซนอลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรวมถึงนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหหลายคู่หลายสนามเป็นที่น่าจับตามองสำหรับคอนักลงทุนและนะครับสำคัญเลยวันนี้บอลนอกกระแสตัวทำเงินกัปตันหยิบมาให้อีกแล้วนะครับอ่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยครับนี่คือช่องฟุตบอลนะครับเรียกว่าการันตีอย่างแน่นอนในการบวกนะครับอ่ะวันนี้ไลฟ์สดอย่าลืมนะครับ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับวงการฟุตบอลนะครับจากทั่วทุกมุมโลกกัปตันจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ในเย็นนี้ 6 โมงเย็นเจอกันหน้าไลฟ์สดยังไงก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับวันนี้หยิบยกมาให้2คู่ ทีเด็ดฟุตบอลนอกกระแสวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจลีกวันอังกฤษครับนี่คือบอลนอกกระแสตัวทำเงินเบอร์มิงแฮมวันนี้เปิดบ้านเจอนัสต็อกพอร์ตผลงานของเบอร์มิงแฮมนัดล่าสุดในฟุตบอล FA ครับก็เอาชนะทางด้านแบล็กพูลมาได้ 2-1 ในลีกก็เอาชนะทางด้านเอ็กเซเตอร์มาได้ 2-0 ผลงาน 2 นัดที่ผ่านมา 100% เต็มครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านสต็อกพอร์ตเฮ้ยผลงานก็ดีเหมือนกันนะครับ3นัดไม่แพ้ใครชนะรวดนะครับใน FA ครับก็ชนะทางด้านแบรดลีย์ทาวน์มานะครับ3-1นะครับในลีกก็ชนะเบอร์ตันชนะเรแคมมาสกอร์0เลยนะน่าสนใจมากครับผลงานดีมาเจอกันแต่ผมมองว่าเฮ้ยเมื่อชั่งน้ำหนัก ประสิทธิภาพนักเตะแล้วนะครับผมยังมองว่าเฮ้ยเจ้าทีมจากเบอร์มิงแฮมเนี่ยสถิติในบ้าน7นัดหลังสุดเชื่อไหมครับว่าไม่แพ้ใคร ชนะ 5 เสมอ 2 นี่นะฮะที่น่าสนใจมากสำหรับทางด้านเบอร์มิงแฮมและวันนี้เจอทางสต็อกพอร์ตเองนะครับสถิตินอกบ้านเองเนี่ย8นัดชนะ 3 และก็เสมอ 4 หนักไปทางเสมอ เอาละมาเยือนทางด้านเบอร์มิงแฮมซึ่งในบ้านยังเป็นตัวที่กินราคาอยู่วันนี้ครับบอลนอกกระแสตัวทำเงินของกัปตันแป๊ะเน้นหนักไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมครับวันนี้ ไปที่ฟุตบอลอังกฤษครับวันนี้บิ๊กแมตช์วันนี้อาร์เซนอลเจอแมนยูครับ ทีเด็ดสกอร์สูงวันนี้ฟันธงได้เลยครับว่าคู่นี้อย่างต่ำๆมี 3 ประตูให้ได้เฮอย่างแน่นอนครับทีเด็ดสกอร์สูงชี้ไปที่ด้านอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่คือ 2 ตัวที่กัปตันคัดมาให้ทางหน้าช่องวันนี้อย่าลืมนะครับ6 โมงเย็นวันนี้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เดี๋ยวกัปตันจะมาเจาะลึกให้แบบเน้นๆหนักๆครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราครับวันนี้โชคดีครับเบอร์มิงแฮมสายสูงแมนยูครับเจอกันรอบเย็น6 โมงเย็นขอให้เพื่อนๆโชคดีครับเฮงๆปังๆกัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ